สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ วันอาทิตย์สุดสัปดาห์แต่ยังมีฟุตบอลน่าสนใจตอนทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็น FA คัพอังกฤษและกัลโช่เซเรียอาอิตาลี จึงคัดทีเด็ดไม้คลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา 4 ทุ่มในศึก FA คัพอังกฤษพลีมัธเจอกับลิเวอร์พูลโดยคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อ 2.25 ส่วนผลงาน Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้งซึ่งเป็นลิเวอร์พูลชนะ 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้งส่วนพลีมัธไม่ชนะเลย ทางด้านผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของพลีมัธชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 เข้าวิน 5 เสมอ 1 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูล 10 เกมหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวิน 5 เสมอ 0 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง คู่นี้จึงอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลทีมเยือนอาจจะมีการ rotation แบบเต็มระบบ แต่ด้วยศักยภาพของขุมกำลังแดนบนจะว่าแจ่มเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดาร์วินนูนเยสเฟเดโกเคียซ่าและฮาวิเอเลียตซึ่งมีสัญชาตญาณนักล่ากันทั้งนั้น แน่นอนว่าหายห่วงเรื่องคุณภาพไปได้เลย อาจจะติดแค่แผงหลังที่จะดูเสียวสันหลังสักหน่อยสำหรับแฟนๆ แต่อย่างไรก็ดีเจ้าถิ่นพลีมัธพวกเขาก็คือบ๊วยของลีกแชมเปี้ยนชิพในเวลานี้ ซึ่งถ้าจะให้ฝากความหวังไปที่แนวรับของพลีมัธในการบุกมายิงลิเวอร์พูลคืนนี้บอกเลยว่ายาก แล้วก็มีสิทธิ์สูงที่เกมนี้ทางทีมเยือนจะบุกมาชนะแบบขาดลอย เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ฝั่งทัพหงแดงดีกว่า ฟันธงลิเวอร์พูลบุกชนะพลีมัธ3-0 ส่วนอีกคู่นาตี 2:45 ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี นาโปลีพบกับอูดิเนเซ่ โดยคู่นี้นาโปลีต่อ 1.25 ส่วนผลงาน Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นนาโปลีชนะ 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้งส่วนอูดิเนเซ่ไม่ชนะเลย ทางด้านผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของนาโปลีชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 เข้าวิน 6 เสมอ 1 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง ทางด้านทีมเยือนอูดิเนเซ่ 10 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 เข้าวิน 4 เสมอ 1 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง คู่ที่ทางเจ้าถิ่นนาโปลีกำลังมีผลงานที่ดีมากๆ โดยเฉพาะในบ้าน 5 เกมหลังพวกเขาชนะได้ถึง 4 เกม แมตช์นี้พวกเขาเตรียมรับมือกับทีมเยือนอูดิเนเซ่ที่ผลงานนอกบ้านขาดความสม่ำเสมอหลัง 5 เกมหลังชนะได้แค่ 2 เกมและราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งต่อดีกว่าเพราะนาโปลีได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานในบ้านก็กำลังแจ่มบวกกับคู่แข่งแย่งแชมป์ลีกอย่างอินเตอร์มิลานก็สะดุดมาแล้ว 2 นัดติดต่อกัน ยิ่งเป็นการเปิดช่องว่างให้นาโปลีอาศัยจังหวะนี้ในการเหยียบคันเร่งเพื่อโกยแต้มหนีห่างให้ได้มากที่สุด ดังนั้นเกมนัดนี้สำคัญมากๆและได้เล่นในถิ่นอีกด้วย มั่นใจว่านาโปลีน่าจะไล่บี้ชนะทีมเยือนไปได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้อยู่เชียร์ฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงนาโปลีเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่3-1 และนี่คือการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ